หลวงพ่อ
อ่า อ่าว่ามามีอะไร
วันนี้จะมาสนทนากับหลวงพ่อหน่อยนะ
สาธุอาเชิญเลย
หลวงพ่อก็สบายดี
เอาว่าไงนะ
หลวงพ่อก็สบายดีนะครับ
จ้าสบายจ้าอ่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 า
วันนี้ก็มาล่างมา มาหาหลวงพ่อ ร่างมันมีความสงสัยอะไรต่างๆนานา
สาธุอาสงสัยอะไร
นะ อืม
อาร่างสงสัยอะไรว่ามา
ร่างสงสัยอะไรก็จะให้ร่างมันพูดเองก็แล้วกัน
สาธุสาธุสาธุ
คือผมสงสัยว่า
เอามาใกล้ๆผมหูหูไม่ดี เธอเข้ามาก็
พ่อเขาสงสัยว่า
เชิญเชิญเชิญ อ่าอ่าอ่า เออเอาว่ามา เชิญเลย
สงสัยว่า
ว่าอะไรจ๊ะ
ในตัวผมเนี่ยมีทั้งหมดกี่องค์
มีทั้งอะไรนะ
มีทั้งหมดกี่องค์ครับ
มีทั้งหมดกี่องค์
โอ้ถ้าจะนับทั้งจักรวาลก็ได้นะถ้าเผื่อว่าเรา อย่าไปถามเพราะว่าเขาใช้บริการได้หมด
อันนี้อันนี้สงสัย
เข้าใจไหมคราวนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมองค์นั้นไม่มาองค์นี้ไม่มาหรือทำไมองค์นี้มาองค์นั้นมาเขาดูจังหวะ
แต่หลวงพ่อหลวงพ่อพูดถูกแล้วผมสงสัยว่าทำไมองค์พ่อศิวะองค์เดิมไม่มา
เขาไม่มาถ้าไม่ไม่มีสายยานไม่มีบุญสัมพันธ์คนที่มาเกี่ยวข้องไม่มีเขาก็ไม่มา
คือเขาเคยเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยอยู่
เคยอยู่แล้วครั้ง
เคยมาประทับแล้ว
เพราะ
เคยมาประทับแล้วครั้งหนึ่ง
แต่พักหลังมาไม่ได้มาประทับครับ
เขาก็ไม่บางทีเขาก็ยกให้กับพวกบริวารเขา เช่นแบบว่าพวกเทพองค์อื่นอะไรต่างๆที่เขาจะมาสร้างบารมีผู้ใหญ่เนี่ยเขา เขาอย่างเงี้ย พอแม่กวนอิมเขาก็ จะจองก็ได้แต่หลวงพ่อบอกว่าไม่เอา เอาเอาเจ้าแม่ทับทิมบ้าง เจ้าแม่ทับทิมก็เลยมาทำงาน สลับกัน
ก็ก็เลยเลยว่าจะให้หลวงพ่อสื่อให้หน่อย
คืออย่างงี้ เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของเทวดาเทพ คราวนี้ ถามว่าเราระบุระบุได้ไหม ระบุไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยคนนี้ป๊บเนี่ยเป็นคนของเขา ของเขาว่าเทพเขาก็จะมาเลยว่าไอเนี่ยเขาก็มาเตือนพอคนนี้ไม่เกี่ยวข้องแล้วคนนี้มาเทพอีกองค์หนึ่งเขาก็มาเขาก็มาเตือน เขาก็มาเตือนคนของเขามันมาเก็บเขาเรียกอะไรมันมาท่านมาเนี่ยมารวบรวมเอ่อสายยานไอ้พวกไอ้บริวารทั้งหลาย ที่จะ ที่จะได้รับพลังและเพื่อที่จะได้เข้าไปหมวดหมู่ไม่งั้น บริวารของใครของเขาเนี่ยแล้วหลุดไปนี่นะก็ถือว่าไปเป็นทาสของมารไปเลย เขาจะมาเขาจะมาเก็บเกี่ยวว่าคนเนี้ยฉันต้องมาส่งกระแสให้เขา เพื่อที่ว่า เขาจะได้ไม่หลุดไปนั่นแหละ
วันนี้ตอนสวดมนต์ก็จะมีเสียงมาเสียงก็เลยสงสัย
สวดมนต์ต้องพูดดังๆไม่ได้ยิน
เวลามาสวดมนต์ก็จะมีเสียงมาหลายพระองค์ครับ มีหลายเสียงเข้ามาครับ
ก็ดีไงอนุโมทนาด้วยไง
ก็ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเสียงเทพหรือเสียงอื่นแทรกอะไรบ้าง ถ้าเป็นเทพก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะได้แก้ไข
กลัวจะเป็นผีใช่ไหม
ใช่
ไม่ถ้าผีอ่ะถ้าผีอ่ะเขาไม่ต้องการให้เราสวดมนต์
เพราะเสียงมัน คิดแบบนั้นเหมือนกัน
คืออย่าไปอย่าไปสงสัยถ้าเขา พยายามกดให้เรานั่งอยู่กับที่นั่งสมาธิสวดมนต์แสดงว่าเป็นเทพเป็นเทวดา แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นผีเนี่ยมันจะรบกวนไม่ให้เราไหว้ไม่ให้เราสวด ไม่ให้เราแบบว่าทำคุณงามความดี
ไปไปมา
อ่า
อืมเอาละเอาละ ไปไงมาไงสุรพลเอ้ยคนนี้หายสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
สงสัยดีนะ
อืม อืม
โอ้ย
เราพระศิวะพระศิวะ
อ๋อ
อ่าสาธุอ่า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 
สาธุ
พระศิวะ
ก็
อ่ะแต่ก่อนเนี่ยปางประธานพรนะที่มาเนี่ย
สาธุอาว่าไป
ตอนนี้เปลี่ยนละ
เปลี่ยนเป็น
พระอิศวร
เป็นพระอิศวร
พระอิศวรครับ
พระอิศวร
สาธุ
พระอิศวรจะเป็นปางที่ จะแก่กว่าองค์พระศิวะพระศิวะประธานพรจะเป็นองค์นะองค์หนุ่ม
แก่อ่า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  สาธุอ่าดีละอืม
อืมมันก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะเออ
อืม
มันจะได้ตั้งหน้าตั้งตา ปฏิบัติอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสงสัยสงสัยตลอด
บำเพ็ญปฏิบัติ
สงสัยอยู่ตลอดเวลา
สาธุสาธุอ่า
ไม่ใช่เดินทาง อยู่ที่
ไม่เป็นไรอ่ะ หมอลองก็ดู อ่ามีกรรมกับเทวดาเปล่า ไม่ต้องดูหรอกไปทำความดีเชื่อเขาอย่างเดียว
มันเป็นวิบากกรรมวิบากกรรมในชาติที่แล้ว นะ
สาธุ
ปฏิบัติบำเพ็ญปฏิ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเทวดาเขาก็จะค่อยๆลดหย่อนผ่อนโทษช่วยเหลือสนับสนุนไป เขาเป็นมากี่ปี สิบปีเหรอ หกสี่สิบสองปี สิบสามปีนะ เดินไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
ปีหกสี่ประมาณห้าหกปีครับ
หกสี่เหรอ
ครับ
หกสี่นี่มันหกเจ็ดอ่ะ
ประมาณสาม
เป็นเป็นแบบปี
หกศูนย์
หกศูนย์เหรอ
หกศูนย์แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะหรอกตอนนี้มันเป็นหนักแล้วตอนนี้
แล้วนี่ถือว่าหนักก็ยัง
เป็นใน กระดูกคอเป็นหมอน
กระดูกคอด้วยไปไปเจออุบัติเหตุเหรอ
ไม่เป็นเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อม
คอเสื่อมเหรอ
กดที่ไขสันหลัง
ไปทางหลังแล้วลงไปถึงข้างหลังเลยเหรอ
กดไปทางไขสันหลังไม่ได้กดไอ้ข้างกดทางไขสันหลังกดไปด้านหลัง
เหรอ
อันนี้หมอก็นัดจะจะให้ผ่าอีก จะให้ผ่าอีกตรงคอ
แล้วเวลาเนี้ย มันเจ็บมันปวดอะไรหรือเปล่า
ก็แค่ชาเฉยๆชาแล้วเดินไม่ได้
แค่ชาขาเฉย
ปวดก็มันกินยาอยู่ประจำก็ไม่ไม่ปวดมันก็จะชาอย่างเดียวแต่
ๆมันชาไปเรื่อยใช่ไหม
พอเดินมากๆมันก็จะเป็นอาการคล้ายๆกล้ามเนื้อมันเกร็งจะแข็ง
เหรอ เราเลยไม่ต้องทำงานกันตอนนี้
ก็จะเดินเดินแบบแบบคุณกระบอกคุณไม้กระบอก
เหรอ
ก็แค่แค่
มีความรู้สึกว่า อาการเนี่ยมันทรงหรือมันดีขึ้นทุกวัน
ค่อยๆดีขึ้นนิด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 
ตอนนี้เคยดีขึ้นหน่อยใช่ไหมรู้สึกตัวได้ว่ามันดีขึ้นใช่ไหม
รู้สึกได้รู้สึกได้
อ่ามันจะหายได้ถ้าเผื่อรู้สึกว่ามันดีขึ้น นั่นแหละ
ก็ถามพ่อแล้วพ่อก็บอกว่ามันก็ยังไม่มันมันยังไม่หมดหมดกรรมอ่ะมันต้องรอหมดกรรมแล้วมันก็จะดีไป
มีกรรม
หมดกรรมก็จะ เป็นวิบากกรรมวิบากกรรม
แล้วชาตินี้ไปทำอะไรมาบ้าง ชาตินี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ชาตินี้ตอนนี้ตอนโตไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนเด็กมันก็มีบ้าง ตอนเด็กก็มีดักหนูดักหนู
ลองดู
เราสรรพสัตว์ครับ
ดักหนูกินตอนเด็กๆแต่ยัง
เหรอเหรอ
ก็มีดัก
วัยเรียนวัยเรียน
เพราะว่าบางทีกลับมันก็ไป
เออ
ตามตัวตามอะไร
ไอตัวจับดูตึกอยู่เนี่ย
ใช่ตัวที่นั่นดัก
ตีหลังหักตี
ตีหลังตี
หนูรัดของ
คอ
กระดูกตี
รัดคอเลยนะเป็นร่วงที่มันกระตุกรัดคอแล้วก็
รัดคอ
มีอะไรตกเบ็ดหาปลา อย่าง
แล้วอยู่บ้านบำเพ็ญอยู่ว่า เอาทิศให้เขาป่ะ
ก็ แผ่ส่วนกุศลทุกวัน
ไม่อุทิศให้หนูป่ะ บอกเขาเลยใช่ไหม
บอกบอกให้ชื่อหนูไปเช็คที่ปลา
เหรออืม เอาคอมา
เปลี่ยน
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสัจจวาจังอิทามิทุติอิมังสัจจวาจังอิทามิตติอิมังสัจจวังสามิ บุญกุศลใดๆที่ได้สร้างมาบารมีได้สะสมมาการประพฤติบำเพ็ญเพียรมาทุกภพทุกชาติให้เป็นพลังยิ่งใหญ่ ขอให้บุญนี้ กับดวงวิญญาณ สรรพสัตว์ทั้งหลายหนูทั้งหลายที่ร่างนี้ได้เคยสร้างได้เคยทำได้เคยก่อกรรมทำเถนไว้ให้ดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายพิกลพิการ หายจากความทุกข์ยากลำบากขอให้ได้บุญได้กุศลแล้วให้กลับคืนมาเป็นปกติ ด้วยบุญกุศลนี้ขอให้มีชีวิตอันสดใสให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี จัตตาโรปเตยถาเอโกปโตวิทาหิจัตตาโรปเตยถาเอโกวิทาหิจัตตาโรปเตยถาเอโกวิทาหิ โอมนะโมพุทโธสลายคายเทนโอมนะโมสลายคายเทนโอมนะโมสลายคายเทนพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกนะโมพุทธายะสหายเพิกอาพระพุทธเจ้าพระไพศาลยกุรุตุลเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดวง อ้าว ดวงวิญญาณทั้งหลายได้ออกไปเกิดแล้วได้พ้นแล้ว เอาบุญหลวงพ่อไป ให้โล่งให้โปร่งให้เบา ให้คลายออก ได้สร้างบุญสร้างบารมีพุทธังคลายธัมมังคลายสังฆังคลายพุทธังหายธัมมัง ทังคลายทังคลาย พุทธังคลายธัมมังคลายสังฆังคลายสาธุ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  สาธุสาธุเอาบุญหลวงพ่อ ทำลงทำลงทำลง บอกยัง เอามาเอาบุญสาธุเฮ้ยไม้เธอใช้ได้เว้ย
แรงด้วยครับพลังพลังเยอะ
ฮะ เอาได้
พลังเยอะมาก
ใช่ เขามี เขาเขามีเจ้ากรรมนายเวรรอรับบุญอยู่
ใช่
เขาได้รับบุญแล้วคุ้มค่าเขาก็ แยกย้ายก็ให้เราสร้างบารมีต่อไป ดูก็บำเพ็ญต่อไป สาธุเรียบร้อย นะ สาธุ สาธุโมทนา
ขอบพระคุณหลวงพ่อมาก
สาธุสาธุสาธุโมทนาด้วย ร่วมสร้างบุญบารมี
ๆ ยกระกตรยสามากรยสามิกรวะกรยสิมิกยระกรามกยสิมิยกรยสามากรยโรกรยสิมิกยกรยสามาอเกวะกสมากรยรวะกตยสมิกยตราวะกรยสมายสมากรยรวะตรกรยสมากยรวะยสมิกยรวะกสิยระกรวะกยสมากรยโบกยสรวะกรวะตรวะกรยสิมิกย ขอให้ทุกท่านจงมีความเจริญเจริญนะมีความสุขกายสบายใจนะทุกทั้งหลายที่มีขอให้ทุกจงหมดไปนะนะจงมีทรัพย์สินเงินทองนะมีแล้วก็เอาไปทำบุญนะก็อย่าไปเที่ยวไปเล่นนะอบายมุขก็จงอย่าไปเข้าหามัน
สาธุสาธุสาธุ
สา
โมทนาด้วย ลองลุกขึ้นยืนดูสิ สาธุสาธุสาธุ สาธุเรียบร้อย สว่างสวยแล้ว ฮะ
ต้องน้ำมนต์ รับน้ำมนต์
อ่าสาธุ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  อ่าพลังจิตเกิดขึ้นแล้วสร้างบารมีต่อไป เรียบร้อย
อืม
สาธุอ่าเรียบร้อย
ลง
ขึ้น เอาน้ำมนต์ไปกินแล้วยาหอมไปกินด้วย อาเนี่ยใครมาด้วยกัน เฮ้ย ไอ้คนไหนมาด้วยกัน
เนี่ยครับมาด้วย
ไม่คนรู้น่ะ
เนี่ยครับมาด้วยกันนะครับ
เอา เอาไปให้เขากินด้วยจะได้หายเร็วๆอ่ะ
ชงเหมือนชงกาแฟนะ